ครับพี่น้องอันนี้สิถามผู้รู้เด้อครับ แชร์ซอยแชร์ให้แหน่ นี่คือรถ สภาพรถของผมเนี่ยคือผมซนมาแล้วผมยังบ่มีเงินไปเปลี่ยนกรอบแล้ววันนี้ป้ายมันสิอยู่ลักษณะนี้ครับ แล้ววันนี้ ตอนที่เจ้าหน้าที่ เขาตรวจว่า ผมตั้งใจติดป้ายผิดรูปแบบมันบ่แม่นครับงามลงสิเวลาขี่มันคือมันตกหลุมมันกับ งามลงครับแต่พอผมมางัดขึ้นเนี่ยครับงัดขึ้นมันก็ปกตินะครับ งัดขึ้นเนี่ยมันก็ปกตินะครับ เนี่ย ถามว่ามันบ่เห็นหม่องไหนครับป้ายเนี่ยบ่เห็นหม่องใดเนี่ยเอา เนี่ย ถามผู้รู้ครับว่าผิดกฎหมายบ่ครับแบบนี้ครับป้ายแบบนี้ผิดกฎหมายบ่ ผิดกฎหมายบ่ครับติดป้ายแบบนี้ ถ้าเวลาตกหลุมเนี่ยครับคือมันสิงามลงสิเพราะว่าผมยังบ่มีเงินไปเปลี่ยนกรอบเนี่ยครับมันสิงามลงสิ แต่ว่าถ้า เอาขึ้นมันก็ปกติครับเนี่ยมันก็แบบนี้คือมันบ่มีพันมีหม่องยึดทางใต้ซื่อเพราะว่าทางใต้มันหักออกเบิดครับเนี่ยครับ ผมถามว่าผมจงใจ ผิดรูปแบบหม่องใดครับ ขอผู้รู้เด้อครับผม ครับขอคำแนะนำจากผู้รู้นะครับรู้กฎหมายนะครับว่าผมผิดหรือบ่ผิดนะครับ เรื่องป้ายทะเบียนครับ เรื่องป้ายทะเบียนที่เจอด่านอยู่กุฉินารายณ์นะครับ โอเคครับสอบถามหลายๆฝ่ายแล้วก็ คันป้ายมันงำลงหรือว่าป้ายมันเอียงนะคือผิดกฎหมายเอาผิดได้ครับแต่ว่ากรณีที่ผมเจอนี่ มันก็ คือผมถามมาหลายๆด่านแล้วตอบเป็นเสียงเดียวกันหมดครับว่าควรที่จะอนุโลมได้ครับอนุโลมได้เพราะว่าเฮาบ่ได้ติดเอียงครับบ่ได้ตั้งใจติดเอียงแล้วมันบ่ได้เอียงครับแค่มันง่ำลงตกหลุมแล้วมันง่ำลงแค่นั้นเองผมไปจับดันขึ้นมันก็ขึ้น ไปจับดันขึ้นมันก็ขึ้นบัดนี้ถามหลายๆด่านบ่ว่าสิเป็นด่านโคกสุวรรณครับด่านโคกสุวรรณ มุกดาหารด่านนากอก นิคมคำสร้อยแล้วก็ ด่านหนองสูง ใต้ครับ หนองพอกครับอำเภอหนองพอกที่ผมผ่านมานะครับ เพิ่นเว้าเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าอนุโลมได้เพราะว่าบ่ได้ตั้งใจติด บ่ได้ตั้งใจติดแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ งัดขึ้นมันก็ขึ้นเพิ่นว่าอันน่าจะอนุโลมได้บ่น่าจะเสียค่าปรับบ่น่าจะออกใบสั่ง อีกอย่างหนึ่งคือ ข้างหลังนะครับป้ายทะเบียนข้างหลังคือมันก็อยู่สูงแล้วก็มันก็เห็นชัดอยู่เพราะฉะนั้นก็คือ มันก็ เป็นการดุลพินิจพิจารณาว่า คือ เจ้าหน้าที่นะครับควรสิมีจรรยาบรรณก็นี่ฝากไปถึงนะครับสภ.กุฉินารายณ์ครับบัวขาวนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เจ้าเป็นสภ.ที่เฮ็ดให้ เขาเอิ้นว่า ภาพพจน์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเสื่อมเสียนะครับ บ่สมควรสิเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าเจ้าบ่มีจรรยาบรรณของความเป็นตำรวจบ่มีจรรยาบรรณของความเป็นเจ้าหน้าที่คือเจ้า บ่สามารถสิซอยประชาชนเลยเจ้ามีแต่ข่มเหงมีแต่ข่มขู่มีแต่สิขูดรีดประชาชนอย่างเดียวอันนี้ผมเว้าออกมาจากใจเลยนี่เว้าตรงๆเลยเว้าด้วยความน้อยใจครับ ผมบ่เคยสิไปเถียงตำรวจดอก เว้าดีๆก็คือคุยดีๆผมบ่ฮู้กฎหมายดอกแต่ว่าผมก็ถามหลายๆทางหลายๆฝ่ายเพิ่นก็ว่า ถ้ามันง่ำลงสิเฮาก็ มีความผิดอยู่แต่ว่าในเมื่อเฮางัดขึ้นอยู่ก็น่าสิอนุโลมได้บ่น่าสิเป็นความผิดถึงกับเสียเงิน นะครับ คือเจ้านะ บ่มีจรรยาบรรณของการเป็นเจ้าหน้าที่ฝากแชร์เลยครับแชร์ไปเลยแชร์ไปฮอดไปถึงเลยสภ.กุฉินารายณ์บัวขาวนะครับบ่มีจรรยาบรรณของการเป็นตำรวจบ่มีจรรยาบรรณของการเป็นเจ้าหน้าที่บ่มีน้ำใจ คนของประชาชนบ่ครับคำว่าคนของประชาชนนี่ บ่ได้มีแม้แต่นิดเดียวเลยครับเจ้านะ นิดเดียวไม่มีเลยเพราะว่าเจ้ายืนยันเสียเงินอย่างเดียวขนาดผมบอกว่าบ่มีเงิน บ่ทันได้เงินหัวหน้าบ่ทันจ่ายเงินเจ้ายังบอกว่า ATM อยู่ใกล้ๆนั่นคือเจ้าจงใจสิอยากได้เงินอย่างเดียว อันนี้ผมฝากไปถึงเลยเด้อครับแชร์ไปให้ฮอดถึงให้ถึงเลยสภ.กุฉินารายณ์ บัวขาว นะครับด้วยความเคารพนะครับคุณอยากได้เงินประชาชนหลายเงินภาษีที่คุณ ได้กินเงินเดือนอยู่นั่นคือภาษีของประชาชนนะครับเรื่องแค่นี้คุณน่าจะอนุโลมได้บ่มีน้ำใจนะครับมันอนุโลมได้ผมมาเจอมาหลายๆด่านไม่มีด่านไหนที่เขาบอกว่ามีความผิดแต่ว่าที่จริงนั่นเขาจะเอาผิดได้อยู่แต่ว่ามันบ่น่าจะเอานะครับเพราะว่าคือ ดีกว่าบ่ติดนะครับแผ่นป้ายนะเว้าซื่อซะคือเฮาผมก็บอกเหตุผลว่าผมไปงานซุมื้อไปงานเล่นไกลๆคันเอารถไปจอดเฮ็ดหรือว่าไปแวะเฮ็ดน่ะบางเทื่อมันก็ไปบ่ทันงานบางเทื่อมันก็คือความยากน่ะคือผมก็บอกว่าคันแล้วงานผมก็สิไปเฮ็ดอยู่บ่แม่นว่าผมบ่อยากเฮ็ด ผมบ่ปล่อยเป็นจังซี่อยู่แล้วล่ะ เพราะว่ารถมันชนมาผู้ใดสิอยากให้มันเป็นแบบนี้ครับปกติผมก็ยังแล่นปกติผมบ่เคยเฮ็ดผิดกฎหมายผมบ่เคย ให้ผิดกฎหมายเจ้าน่ะบ่มีจรรยาบรรณสภ.กุฉินารายณ์น่ะ ผมบอกเลยแชร์ไปฮอดให้ถึงโลดครับสภ.กุฉินารายณ์นะครับบัวขาวนะครับ เสียจรรยาบรรณตำรวจหมดนะครับ บอกเลยเสียจรรยาบรรณตำรวจเบิด
เสียงดังดัง
แชร์ไปโลดครับเสียความรู้สึกครับผมสิไปจ่ายอยู่เงิน500มื้อเจ้าอยากได้คักแน่ซะบ่สิไปให้อยู่สิไปจ่ายอยู่เดี๋ยวไปจ่ายเดี๋ยวกลับไปจ่ายแต่ขอวิจารณ์ซะก่อนนะครับ